สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันพระนะคะ วันนี้ครูยุ้ยขอความร่วมมือนะคะ อยากอ่านคำพลังบวก คอมเมนต์พลังใจดีๆนะคะ ให้ทุกท่านเข้าไปที่ Facebook ของทุกท่านนะคะ เข้าไปแล้วก็ search นะคะ หาชื่อเพจของครูยุ้ยนะคะ ถ้าใครหาไม่เจอก็ไปที่ตรงแว่นขยายนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพจครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์ แตะเข้าไปนะคะ หน้าตาก็จะเป็นรูปสีเหลืองโปรไฟล์ของครูยุ้ยนะคะ เลื่อนเข้ามาเลยค่ะนะคะ จะเห็นรูปดาวนะคะ ที่เขียนว่ายังไม่มีคะแนนรีวิวนะคะ วันนี้ครูยุ้ยขอคะแนนรีวิวจากทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะลูกศิษย์ที่เปลี่ยนเบอร์มงคล ลูกศิษย์เอ่อเรียนทำภาพ หรือลูกศิษย์การตลาดนะคะ ที่ติดตามครูยุ้ยมานะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่แพลตฟอร์มของ TikTok ด้วยนะคะ เปลี่ยนชีวิตยังไง ได้ข้อคิดได้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ครูยุ้ยขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ซึ่งใครที่พบเจอกันมาหลายๆปีอยู่กันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ วันนี้คุณเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้อยากจะอ่านคอมเมนต์พลังงานบวกๆจากทุกคนนะคะ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ พิมพ์ด้วยความลึกซึ้งใจว่าคุณประทับประทับใจอะไรจากครูยุ้ยไปบ้างนะคะ รออ่านอยู่นะ ขอบคุณค่ะ